นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และพลอากาศเอกแอร์บูลสุทธิวรรณผู้บัญชาการทหารอากาศทำพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางด้านพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลสู่ความเป็นเลิศณห้องรับรองพิเศษหนึ่งกองบัญชาการกองทัพอากาศ โดยภายในงานมีเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐเลขาธิการกิตติมศักดิ์สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียพร้อมด้วยเรืออากาศเอกศักดิ์สุวรรณโตเจริญเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยโค้ชออสกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรโค้ชยุ่น นาวากาศโทมนชัยสุภจิรกุลผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยร่วมพิธีในครั้งนี้ สำหรับพิธีลงนามในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือในการผลิตบุคลากรพัฒนานักกีฬาและนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางกีฬามาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของกองทัพอากาศ โดยร่วมกันด้านพัฒนานักกีฬาบุคลากรวอลเลย์ด้านอาคารสถานที่อุปกรณ์และด้านการจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลซึ่งทั้งสองฝ่ายจะปฏิบัติตามบันทึกความเข้าใจเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกัน กองทัพอากาศได้มีส่วนร่วมในผลงานของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยอย่างมากมายมีผู้ฝึกสอนและนักกีฬาสังกัดกองทัพอากาศที่เข้าร่วมการแข่งขันในรายการระดับนานาชาติเช่นการแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมมหกรรมกีฬาซีเกมรวมไปถึงรายการชิงแชมป์เอเชียทุกรุ่นทั้งรุ่นยุวชนเยาวชนและทีมชาติชุดใหญ่
ก็การลงนามความเข้าใจครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของการ ที่เราจะร่วมมือกันนะครับระหว่างสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกับกองทัพอากาศซึ่งความจริงเราก็ร่วมมือกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับทั้งในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาบุคลากรนะครับการนำมาองค์ความรู้ในเรื่องของวิชาการกีฬา เข้ามาใช้ในการที่จะพัฒนายกระดับการพัฒนานักกีฬาทั้งในส่วนของ ทางกองทัพอากาศและก็ในซึ่งก็มีผลโดยตรงต่อการพัฒนาทีมชาตินะครับเพราะว่า ทีมชาติไทยโดยเฉพาะทีมชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ทางกองทัพอากาศอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือตรงนี้ก็คงจะมีส่วนอย่างยิ่งในการที่จะเสริมศักยภาพนะครับบุคลากร ซึ่งก็ทุกฝ่ายนะครับทั้งนักกีฬาผู้ฝึกสอนรวมทั้งบุคลากรที่รับผิดชอบเรื่องการกีฬาของกองทัพอากาศกับสมาคมก็คงเป็นเรื่องที่ ดีนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของการเราจะร่วมมือกันได้อย่างสนิทแล้วก็มีความเป็นทางการชัดเจนนะครับก็คงจะทำให้ความร่วมมือของ ทั้งสององค์กรเราเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ